รายการทีวีสินแร่จิ๋วแต่แจ๋ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ป้าเจี๊ยบเกี่ยวกับอดีตสวนผึ้งค่ะ ป้าเจี๊ยบอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
สามสิบเก้าปีแล้วจ้ะ
ป้าเจี๊ยบทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายจ้ะ
เมื่อก่อนสวนผึ้งแตกต่างกันยังไงคะ
อ๋อ สมัยก่อนมันเป็นมันเป็นแค่ป่าธรรมดาไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้เขามีรีสอร์ทขึ้นเต็มไปหมดเลย
เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ป้าชอบอะไรคะ
ชอบแบบนี้มากกว่าเพราะคนเยอะแยะ คนมามามาเที่ยวสวนผึ้งเยอะกว่า สมัยก่อนมันจะเงียบๆ
ป้าเจี๊ยบรู้สึกไงคะ
รู้สึกว่าเมื่อก่อน ป่าไม้เยอะ แต่ตอนนี้ก็เยอะ เพราะจะไม่บุกเบิกเพราะทหารเขาจะไม่ให้อันนี้ไง ก็เป็นธรรมชาติดีตอนเนี้ย ป่าก็จะไม่ค่อยมีไฟไหม้เท่าไหร่ เพราะมีพวก อ่าอะไรนะ คนดับไฟป่าไว้ ให้ให้ให้นี่ ให้ชาวบ้านช่วยกันดับไฟป่าที่ตามเขากระโจม ก็ยังจะมีป่าไม้อยู่เยอะนะตอนเนี้ย
ค่ะที่ป้าเจี๊ยบให้ข้อมูลค่ะ
จ้า